สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะวันนี้เราทำพะโล้นะคะผักรวมนะคะ ใส่ไข่นะคะก็จะมีนะคะ มีมีน่องไก่ แล้วก็มีไข่นะคะเป็นผักรวมมีแครอทนะคะ อ่า นี่นะคะ มีแครอทผักกวางตุ้งนะคะ เรียกว่าพะโล้ผักรวมนะคะ ที่ยังร้อนๆเลยนะคะ นี่นะคะร้อนเลย วันนี้เราทำพะโล้ผักรวมนะคะ เมคลิปเมนูนะคะ เมนูแนะนำของเราก็พะโล้ผักรวมใส่ไข่นะคะอันนี้ร้อนๆแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะตักนะคะ ตักใส่ถ้วยนะคะ ตักใส่ถ้วยนะคะ ทำถ้วยเล็กไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ ประมาณหนึ่งถ้วยนะคะนี่นะคะ นี่เลยค่ะ ร้อนมากค่ะ เราใส่เต้าหู้ด้วยจ้ะ เนี่ยมันถ้าร้อนมันก็จะควันจะขึ้นนะคะมันจะไม่ชัดหน่อยนะ ค่ะ นี่นะคะ เราใส่ไข่ไปด้วยนะคะ พะโล้ผักรวมจ้าพะโล้ผักรวมนะคะ นี่ค่ะ เป็นเมนูที่แนะนำนะคะและมีคุณค่าประโยชน์ต่อร่างกายมากเลยนะคะ เพราะไม่มีผักรวมหลายหลายผักนะคะเราจะไม่ทำพะโล้อย่างเดียวเราก็จะเอาผักนี่ค่ะ ใส่ไปด้วยจ้ะ เรียกพะโล้ผักรวมนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะก็จะหมดแล้วนะคะประมาณหนึ่งถ้วยพอดีนะคะ หนึ่งถ้วยจ้ะ นี่นะคะพะโล้ผักรวมของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ นี่มีวิตามินคุณค่าทางอาหารมากเลยนะจ๊ะ เราใส่ผักรวมเข้าไปในนี้นะคะก็จะมีผักกวางตุ้งนะคะหัวไชโป๊แครอทนะคะ ไข่เครื่องปรุงรส พะโล้นะคะ ใส่ไปนะคะ เป็นพะโล้ผักรวมมีวิตามินที่ดีนะคะขออภัยนะคะน้องหมาเห่าอีกแล้วจ้ะค่ะทะเลาะกันค่ะ นี่นะคะพะโล้ผักรวมนะคะน่าทานไหมคะนี่ค่ะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะคลิปแนะนำเมนูแนะนำสั้นๆนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะก็ขอให้มีแต่ความสุขนะคะค่ะเป็นคลิปที่ทำประโยชน์นะคะต่อร่างกายเรานะคะ ค่ะขอบคุณมากนะคะเป็นคลิปสั้นๆนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ จงมีแต่ความสุขนะคะเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยค่ะแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีนะคะสาธุนะคะ